ก็ขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่การถ่ายทอดสดครั้งแรกของเกม SDGO นะครับผมก็ อืมวันนี้ตื่นเต้นมากเลยนะฮะ ยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร จะเป็นคู่ สี่ต่อสี่ นะครับ วันนี้นี่ผมอยู่กับพี่ Rithophen นะครับผม พี่ Rithophen ได้ยินไหมครับ
ครับ ได้ยินครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวผมเพิ่มเสียง Rithophen เออพี่ Rithophen นิดนึงดีกว่านะฮะ ก็ในคู่นี้ฮะ ผมอยากให้พี่ Rithophen ดูให้ผมหน่อยว่าเอ่อมีใครกับใครบ้างครับ ทีมอะไรเจอกับทีมอะไรครับผม
สักครู่นะครับ
ครับ
นี้จะเป็นแบบเล่นกันแบบของแคลน
เดี๋ยว
จี เอส Wall นะครับ
อ่าฮะ
ก็เจอ
แล้ว
จี เอส Wall กันเอง
อืม ทั้งสองทีมนี้ต่างกันยังไงฮะ
อ่าทีมแรกนะครับจะมีเป็น S ของตัวที่เป็นหลักๆนะฮะก็คืออาคาสกิกันดั้มแล้วก็ก็อดกันดั้ม
อ่า
นะฮะส่วนอีกทีมหนึ่งก็จะมีอาคาสกิเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีแรง B อยู่สองตัว
ครับ
ครับก็คือวิงอ่าวิงกันดั้ม B นะฮะมีตัวหนึ่งที่เห็นเดินไปเดินมาอยู่ นั่นก็คือ Exia กันดั้มนะครับแรงแรง A
อืมต้องบอกนิดนึงว่าพอพี่ Rithophen ดูผ่าน stream นะฮะ มันจะช้านิดนึงนะครับผม อันนี้ก็อาจจะทำให้การพากย์บางส่วนเนี่ย ไม่ทันกันเท่าไหร่นะฮะ ก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าเรายังได้ ไอ ดี เอ่อ Observer มาแค่อันเดียวเท่านั้นเองนะครับผม โอเคครับ เอ่อ มีชื่อทีมไหมฮะ ระหว่างสองทีม
ชื่อทีมก็ จี เอส Wall หนึ่ง กับ จี เอส Wall สอง ครับ
โอเค
สีแดงก็จะเป็น จี เอส Wall หนึ่ง สีน้ำเงินก็จะเป็น จี เอส Wall สอง
อ่า สองทีมนี้เนี่ยสำหรับ เอ่อ ความคิดของพี่ Rithophen เนี่ยคิดว่าเป็นยังไงบ้างครับ ทีมไหนเนี่ยน่าจะได้เปรียบมากกว่าหรือทีมไหนน่าจะเป็นยังไงฮะ มีผลทายหรือยังครับผม
ก็ถ้าดูจะก้ำกึ่งกันนะ เพราะว่าแต่ละแต่ละฝั่งก็จะมีตัวแก้ทางเหมือนกันทั้งคู่นะฮะ ฝั่งหนึ่งก็จะมี S สองตัวนะครับไว้คอยแก้ทางจะมี จี เอ็น ดี หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็อาคาสึกิไว้คอยยิงพวกกระดาษ
อื โอเคครับสำหรับเพื่อนๆฮะต้องขอเตือนนิดนึงในเรื่องการ live stream นะครับผมเอ่อก็อาจจะมีอาการ lag หรือภาพไม่ชัดบ้างนะครับ แต่ว่า ยังไงเนี่ยผมก็จะอัพโหลดขึ้น YouTube กันอีกทีนึงนะฮะก็อาจจะช้านิดนึงแต่ว่ายังไงเนี่ยก็ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วกันครับ เพราะว่าจะมี limit ในเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตนิดนึงแล้วบวกกับผมอยู่ที่บ้านด้วยนะครับอินเทอร์เน็ตก็อาจจะไม่เร็วมากเท่าที่ควรจะเป็นนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ยถ้าผู้เล่นทั้งสองฝ่ายพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่าไหมฮะจะได้ไม่ไม่เป็นการเสียเวลา
โอเคครับสักครู่นะครับ
ครับผม ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยฮะกับผมนาย NotyNote นะครับผมอยู่กับพี่ Rithophen ครับเป็น friendly match นะฮะระหว่าง GsWaltz หนึ่ง กับ สอง นะครับเป็นการเล่นกันระหว่าง clan GsWaltz ครับสำหรับเพื่อนๆที่มี clan แล้วก็มีทีมที่กำลังจะลงสมัครแข่งนะฮะต้องการให้พวกเราไปถ่ายทอดสดหรืออะไรเนี่ยก็ติดต่อมาได้ทางกระทู้ของเราก็ได้นะครับแล้วก็ทิ้งอีเมลอะไรไว้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะติดต่อกลับไปนะฮะวันนี้เป็นอะไรไม่รู้ฮะลิ้นพูดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับก็เริ่มแล้วนะฮะเกมนี้ โอเคครับ ก็ เจดวอลหนึ่งกับสองนะครับแนะนำตัวละครนิดนึงฮะเจอซี่จะเล่นอะไรครับผม
เจนซี่คนนี้เล่นวิงเซโร่ครับวิงเซโร่กันดั้มเป็น rank A ครับ
โอเคครับ แล้วแบ็กเอาท์จากเออเอาเอาทีละฝั่งเดี๋ยวแอควูดล่ะครับ
แอควูด เดี๋ยวจบรวมไปตัวแอควูดนะครับแอควูดจะเล่นจัสติสกันดั้มครับ
อ่าแล้วก็ชิซูม่าครับชิซูม่า
rank S เป็นคอน มารบกวนหน่อยครับ
มันจะช้านิดนึง
เล่นเป็นครับ จี เอ็น ดี ครับ
โอเคครับ แล้วก็คนสุดท้ายกูต่างซ่านะฮะ
สังซ่าเล่นก็อดกันดั้มครับ
โอเคครับ แล้วเราไปดูทางทีม เอ่อเจสวาลสองนะครับแบ็กเอาท์
เอาคนนี้จะเล่นวิง rank B ครับวิงกันดั้ม rank B
วิ่งกันบ้ามเลยพี่โอ้โหตอนนี้นี่ปะทะกันมันมากเลยนะครับผมเพราะสกอร์ตอนนี้เนี่ยก็โอ้โหสิบเอ็ดต่อศูนย์แล้วนะฮะแล้วก็เจสวาลหนึ่งเนี่ยก็ได้มาห้าใช่หรือเปล่าสีฟ้านี่คือเจสวาลหนึ่งใช่ไหมฮะ
ลืมไปแล้วครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืมทางซ้ายก็คือ เจสวาลหนึ่งนะฮะ ก็
เดี๋ยวครับสีน้ำเงิน
ค่อนข้างจะ สะใจนะฮะ
สีแดงนะครับได้เป็นสิบเอ็ดอ่า
สิบเก้า
คะแนนนำอยู่เลยครับ
สิบเก้าต่อสิบนะครับตอนนี้
เก้าต่อสิบครับ
โอเคครับแต่ว่าตอนนี้โอ้โหยี่สิบสองต่อสิบแล้วก็เห็นได้ว่าทางฝั่งของ เจสวาลหนึ่งเนี่ยค่อนข้างจะเดี๋ยวก่อนขออีกทีหนึ่งเจสวาลหนึ่งนี่สีฟ้าใช่ไหมครับ
อ่ากดลบกดแท็บหน่อยครับ
เจลซี่นะฮะอยู่สีแดงครับ
สีแดงครับ
โอเคเจสวาลหนึ่งสีแดงนะฮะโอเคครับตื่นเต้นนิดนึงนะฮะเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่พากย์แบบทีมเหมือนกันตอนนี้ก็สามสิบต่อสิบห้าแล้วนะฮะสกอร์นี่ค่อนข้างจะโหดร้ายถ้าดูจากมุมนี้เนี่ยก็เห็นได้ว่าทางฝั่ง
ครับ
เจ เอส วหนึ่งเนี่ยพยายามจะปิดช่วงล่างเอาไว้นะครับของเอ่อของแผนที่นะฮะแล้วก็พยายามจะต้อนอย่างเช่นแบ็กเอาท์ที่โดนไปตอนนี้ฮะสามารถแลกคืนได้ตอนนี้แอควูดครับกำลังโดนบัตเตอร์สอยจากข้างข้างหลังนะครับผมแล้วกูต่างฟ้าครับบุกเข้าไปที่เอ่อเคียวโกะนะฮะ เพื่อที่จะเข้าไปเอ่อใช้ ท่า special นะครับผม ชื่อเคียวเฉยๆหรือเปล่าผมเติมโกะให้ด้วยฮะ
ชื่อเคียวครับ
<laughs> แต่ก็โดนแบ็กเอาท์สอยกลับไปได้ฮะตอนนี้สามสิบหกต่อสามสิบสี่นะครับผม
ตอนนี้ ทีมหนึ่งก็ตอนนี้ใช้ ความสามารถของก๊อตนะครับในการเข้า บุกประชิดตัวก่อนแล้วก็ให้เพื่อนๆในทีมช่วยกันมาโจมตีต่อเนื่องสนับสนุนครับ
อืมโอเคครับ
อันนี้ก็ ฝ่ายอีกฝั่งหนึ่ง จี เอส Wall สองอาจจะตกที่นั่งลำบากนิดนึงเพราะว่าโดนเขาบีบอย่างนี้ ก็ต้องดูครับว่าเขาจะแก้เกมเป็นยังไง
โอ้ตอนนี้นี่ ใครจะเข้ามาฮะแอคแท็กเข้าไปที่แอคทูแต่เหมือนแอคทูจะหลบได้ตลอดนะฮะเจอร์ซี่ก็เก็บคะแนนไปได้เป็น สี่สิบเก้าต่อสามสิบสี่ ครับตอนนี้เคียวเข้ามาอีกครั้งนะฮะเจอร์ซี่ทำไงครับโอ้โหพยายามจะ
โอ้
ไขเอาไว้นะฮะ ก็ ค่อนข้างจะโหดร้ายพอสมควรครับดูรู้สึกว่าแอคทูจะใช้เอ่อ special นะฮะ
บีม เอสพี ครับ ประเภท beam ครับเอาไว้ยิงเป็นร่างสองของตัว Justice Gundam
ก็เห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยทางฝั่งของเคียวกับบาร์เดอร์ก็ยังถูกบีบไว้อยู่นะครับแอควูดกับกูตังซ่าแล้วก็ชิซุม่าครับตอนนี้พยายามจะโจมตีเข้าไปที่อ่าชื่อว่าอะไรครับเนี่ย <laughs> เบอร์แปด แป๊บหนึ่งนะครับ เฮฮีทูโอสหรือเปล่าฮะฮีทูโอส
ฮีโร่ครับฮีโร่
ฮีโร่นะฮะ
ฮีโร่ครับ
ฮีโร่เลยทีเดียว <laughs> ก็ก็ยังโดนบีบอยู่ทางฝั่งขวาล่างอยู่นะฮะเจดวาลสอง
ครับเกมนี้จะเน้นเป็นพวกเกมยิงซะมากกว่าครับ
ก็
ก็ดูจากชัยภูมิแล้วการทำคะแนนของ จี เอส Wall หนึ่งจะมาจากข้างบน แล้วก็ตุ๋ยมาข้างหลัง
จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ย สี่สิบสามต่อหกสิบแปด นะฮะ เจดวาลหนึ่งนี่ยังนำสบายๆนะครับ แล้ว
ครับ
เจดวาลสองนี่โดนกดอยู่แต่ที่บ้านตลอดเลยนะฮะ
ใช่ครับเพราะว่าเขายึด
ก็เป็นอะไรที่ลำบากพอสมควร
ยึดที่ชัยภูมิไม่ได้แล้ว
ตอนนี้แบ็กเอาพยายามจะยิงไปเรื่อยๆครับแอควูดก็พยายามจะหลบได้อย่างดีครับ
เก็บ
แล้วก็สามารถจับเก็บคิวไปได้นะฮะ เจ็ดสิบหกต่อห้าสิบสองครับ
อ่าเรียบร้อย
โอ้โห ใช้ special ของ โหมดยานอีกครั้งนะฮะ หรือว่าเจอกันตรงนี้ครับกับฮีโร่
อันนี้ไม่เจอ
ยิงใส่กันครับ แบ็กเอาครับ บุกเข้ามาตีวงในฮะ เคียวตกที่ลำบากเจอกูตังซ่าไล่ฟันครับ แต่ทำไงฮะ โอ้โห กูตังซ่าโดนลุมครับ จะตายเอานะฮะ ตอนนี้เจราซี่ก็ยืนหลบอยู่หลังหินครับ แล้วพยายามจะยิงเข้าไปที่ใครฮะเนี่ย โอ้มองไม่ทันเลยทีเดียวนะฮะ แบ็กเอาครับ โดนยิงเข้าไปหนึ่งดอกฮะ
บาร์แบ็กเอา
โอ้ข้างบนนี่เจราซี่ครับกับชิซูมาเนี่ยละเอ่อลุมยิงไปที่บอลเดอร์อยู่นะฮะ และทางฝั่งขวาเนี่ยรู้สึกว่า โอ้โหแอควูดครับ โดนจัดการไปนะฮะ ตอนนี้สกอร์เป็น เก้าสิบห้าต่อหกสิบเจ็ด ครับ แบ็กเอาท์นะฮะ เกิดขึ้นมาครับ แล้วก็กำลังจะขึ้นไปข้างบนครับ จะจัดการเชลซีได้หรือไม่ฮะ เป็นคะแนนปิดหรือเปล่า โอ้ยบาเดอร์ใช้ เอส พี ไป
อืม
ไม่น่าจะเป็นปัญหาฮะเชลซีใช้เอส
เรื่องเดียวได้ครับ
พี พอดีนะครับ โอ้โห เวลาหมดไปแล้ว ตอนนี้สกอร์ก็เป็น เก้าสิบห้าต่อหกสิบเจ็ด นะฮะ สรุปเชลซีก็ไม่ตายด้วยเพราะใช้ เอส พี ทันนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเกมแรกที่เราลองพากกันดูนะครับ ก็ค่อนข้างจะโอเคฮะ เดี๋ยวเราไปดูเกมที่สองกันดีกว่านะครับ